สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูนะครับ แกงแคไก่นะครับผมวันนี้เอากันจุนหน้าเต่านี่เลยนะครับผม ก็จะมีไก่นะครับ มีพริกแกงนะครับแล้วก็กะปินะครับ ใบมะกรูดนะครับผม มีมะเขือมะแขว้งนะครับผักต่างๆนะครับ ดอกข่าด้วยนะครับ มีตูนด้วยนะครับ แกงแคเราต้องใส่ผักหนักๆครับผมอื้อหือหลายๆอย่างรวมกันครับแล้วแต่ชอบครับผม ขาดบ่ได้นะครับ แกงแคของเราวันนี้เรามีดอกงิ้วด้วยนะครับ ซึ่งเอาแจ่น้ำมาแล้วนะครับ แกงแบบเมืองๆนะครับ เอากันจุนหน้าเต่าแล้วนะครับ วันนี้ครับผม อ่าชั่วโมงเร่งด่วนครับเนื่องจากว่ามืดแล้วนะครับผม <laughs> ติดภารกิจนิดหน่อยครับ วันนี้เลยมาค่ำมามืดหน่อยนะครับผมได้ทำการแกงก่อนนะครับ ตั้งกระทะครับ <coughs> ใส่พริกแกงลงไปใส่น้ำลงไปครับผม ใส่กะปิลงไปเรียบร้อยครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวสักกำมันจะใส่ไก่แล้วนะครับรอพริกแกงเดือดสักหน่อยนะครับผม เสร็จแล้วใส่ไก่ลงไปนะครับคั่วไปก่อนนะครับผมใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ อย่างวะนี่นะครับเมื่อเอาดอกงิ้วใส่ไปเลยครับเพราะว่าดอกงิ้วของเขาจะสุกยากหน่อยนะครับ ดอกงิ้วแห้งนะครับมันมีความเหนียวนะครับ ใส่ไปเลยครับผมยิ่งเปื่อยยิ่งล้ำครับ น้ำจะได้นัวนัวอดโลดนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆครับ เพื่อพริกแกงของเขานะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อไก่เลยนะครับผม จะได้อร่อยนะครับ เวลาเขากินมันนะครับผม เดี๋ยวสักกำจะเติมน้ำแล้วนะครับ เกือบได้ตีแล้วนะครับ น้ำเดือดเรียบร้อยนะครับ ใส่มะเขือลงไปครับมะเขือมะแขว้งนะครับผักที่จะสุกยากนะครับ มะเขือสุกครับผมใส่ผักทุกอย่างลงไปครับ อือหือ แน่นๆเลยครับผมผัก แกงไปเรื่อยๆครับ ไก่ได้ที่แล้วนะครับปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับแล้วแต่ชอบนะครับผมรสชาติครับ ลองจิ้มพอนะครับ อื้อหือ สุดยอดแหมแล้วครับผม แกงแคไก่ครับวันนี้ครับผมแกงแคไก่ใส่ผักหนักๆนะครับ มานะครับ มากินด้วยกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วปด